ตำนานโจโฉ มังกรเหนือแผ่นดิน นิยายก่อนนอน ณ ค่ำคืนหนึ่งในลั่วหยาง แสงจันทร์ส่องผ่านม่านหมอกบางเบา เสียงขลุ่ยจากหอสูงแผ่วเบาเหมือนสายลมที่ลูบใบสน ในห้วงเงียบนั้นมีเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ผู้เปลี่ยนชะตาแห่งยุคสมัย ชื่อของเขาคือโจโฉ วัยเยาว์แห่งมังกร โจโฉเกิดในปีที่แผ่นดินราชวงศ์ฮั่นเริ่มร่วงโรย บิดาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในราชสำนัก แม่ของเขาเป็นหญิงเรียบง่ายแต่เฉลียวฉลาด ตั้งแต่เด็กโจโฉไม่เหมือนเด็กคนอื่น ไม่ชอบเล่นตามแบบ ไม่รักการเรียนจำเจ แต่ชอบอ่านตำรากลยุทธ์และกวีนิพนธ์โบราณ เขามักกล่าวกับเพื่อนว่า คนที่มองเห็นทางในความมืด จึงเป็นผู้กล้าจริงแท้ วันหนึ่งเมื่ออายุเพียงสิบหก โจโฉถูกกล่าวหาว่าซุกซนเกินควร ไม่สำรวมต่อผู้ใหญ่ แต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งกลับกล่าวไว้ว่า เด็กผู้นี้ดวงตามีแสงมังกร วันหนึ่งจะเขย่าแผ่นดิน จุดเริ่มต้นแห่งทางอำนาจ เมื่อเติบโตขึ้น โจโฉได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์เมืองลั่วหยาง ยุคสมัยนั้น ขันทีในราชสำนักเรืองอำนาจ ความยุติธรรมกลายเป็นของหายาก โจโฉกล้าจับผู้มีอำนาจผิดกฎหมาย ไม่หวั่นอิทธิพลใด แม้ศัตรูจะมากมาย เขากลับยิ้มเยือกเย็นเสมอ เพราะในใจเขาเชื่อว่า ผู้ใดมีธรรมในใจ ย่อมไม่ต้องกลัวผู้มีอำนาจในมือ ศึกแรกในชีวิต เมื่อราชสำนักอ่อนแอ ขุนศึกทั่วแผ่นดินเริ่มตั้งตัว โจโฉรวมพลต่อต้านทรราช ตั๋งโต๊ะ ผู้ยึดครองเมืองหลวง เสียงม้าเหล็กสะเทือนหุบเขา กลิ่นควันไฟปกคลุมท้องฟ้า แต่ในสงครามครั้งนั้น เขาต้องล่าถอย เพราะขุนศึกร่วมพันธมิตรต่างคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตน ไม่ใช่เพื่อแผ่นดิน โจโฉถอนทัพแต่ไม่สิ้นหวัง เขาเพียงกล่าวเบาๆ ว่า ข้าจะกลับมาไม่ใช่เพื่อล้างแค้นใคร แต่เพื่อชำระความชั่วให้สิ้นจากโลกนี้ วัยเยาว์แห่งมังกร โจโฉเกิดในปีที่แผ่นดินราชวงศ์ฮั่นเริ่มร่วงโรย บิดาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในราชสำนัก แม่ของเขาเป็นหญิงเรียบง่ายแต่เฉลียวฉลาด ตั้งแต่เด็กโจโฉไม่เหมือนเด็กคนอื่น ไม่ชอบเล่นตามแบบ ไม่รักการเรียนจำเจ แต่ชอบอ่านตำรากลยุทธ์และกวีนิพนธ์โบราณ เขามักกล่าวกับเพื่อนว่า คนที่มองเห็นทางในความมืด จึงเป็นผู้กล้าจริงแท้ วันหนึ่งเมื่ออายุเพียงสิบหก โจโฉถูกกล่าวหาว่าซุกซนเกินควร ไม่สำรวมต่อผู้ใหญ่ แต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งกลับกล่าวไว้ว่า เด็กผู้นี้ดวงตามีแสงมังกร วันหนึ่งจะเขย่าแผ่นดิน จุดเริ่มต้นแห่งทางอำนาจ เมื่อเติบโตขึ้น โจโฉได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์เมืองลั่วหยาง ยุคสมัยนั้น ขันทีในราชสำนักเรืองอำนาจ ความยุติธรรมกลายเป็นของหายาก โจโฉกล้าจับผู้มีอำนาจผิดกฎหมาย ไม่หวั่นอิทธิพลใด แม้ศัตรูจะมากมาย เขากลับยิ้มเยือกเย็นเสมอ เพราะในใจเขาเชื่อว่า ผู้ใดมีธรรมในใจ ย่อมไม่ต้องกลัวผู้มีอำนาจในมือ ศึกแรกในชีวิต เมื่อราชสำนักอ่อนแอ ขุนศึกทั่วแผ่นดินเริ่มตั้งตัว โจโฉรวมพลต่อต้านทรราช ตั๋งโต๊ะ ผู้ยึดครองเมืองหลวง เสียงม้าเหล็กสะเทือนหุบเขา กลิ่นควันไฟปกคลุมท้องฟ้า แต่ในสงครามครั้งนั้น เขาต้องล่าถอย เพราะขุนศึกร่วมพันธมิตรต่างคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตน ไม่ใช่เพื่อแผ่นดิน โจโฉถอนทัพแต่ไม่สิ้นหวัง เขาเพียงกล่าวเบาๆ ว่า ข้าจะกลับมาไม่ใช่เพื่อล้างแค้นใคร แต่เพื่อชำระความชั่วให้สิ้นจากโลกนี้ คืนเพลิงแห่งความผิดพลาด เมื่อหนีศึกกลับ โจโฉได้พักในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง ชาวบ้านใจดีเชิญเข้าพัก จัดอาหารให้ แต่ในยามค่ำเสียงคุยในครัวทำให้เขาเข้าใจผิด คิดว่าพวกนั้นจะจับส่งศัตรู จึงสั่งลูกน้องบุกฆ่าเผาบ้าน รุ่งเช้าเขาพบเพียงร่างของคนบริสุทธิ์ ดวงตาของหญิงชราและเด็กน้อยยังเปิดอยู่ในเถ้าถ่าน โจโฉคุกเข่ากลางเปลวเพลิง น้ำตาไหลอาบแก้ม เอ่ยเพียงคำเดียวว่า ข้าได้กลายเป็นปีศาจของยุคแล้ว จากคืนนั้นเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เยือกเย็นเด็ดขาด แต่ยังมีเศษเสี้ยวแห่งมนุษย์ซ่อนอยู่ในใจ วัยเยาว์แห่งมังกร โจโฉเกิดในปีที่แผ่นดินราชวงศ์ฮั่นเริ่มร่วงโรย บิดาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในราชสำนัก แม่ของเขาเป็นหญิงเรียบง่ายแต่เฉลียวฉลาด ตั้งแต่เด็กโจโฉไม่เหมือนเด็กคนอื่น ไม่ชอบเล่นตามแบบ ไม่รักการเรียนจำเจ แต่ชอบอ่านตำรากลยุทธ์และกวีนิพนธ์โบราณ เขามักกล่าวกับเพื่อนว่า คนที่มองเห็นทางในความมืด จึงเป็นผู้กล้าจริงแท้ วันหนึ่งเมื่ออายุเพียงสิบหก โจโฉถูกกล่าวหาว่าซุกซนเกินควร ไม่สำรวมต่อผู้ใหญ่ แต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งกลับกล่าวไว้ว่า เด็กผู้นี้ดวงตามีแสงมังกร วันหนึ่งจะเขย่าแผ่นดิน จุดเริ่มต้นแห่งทางอำนาจ เมื่อเติบโตขึ้น โจโฉได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์เมืองลั่วหยาง ยุคสมัยนั้น ขันทีในราชสำนักเรืองอำนาจ ความยุติธรรมกลายเป็นของหายาก โจโฉกล้าจับผู้มีอำนาจผิดกฎหมาย ไม่หวั่นอิทธิพลใด แม้ศัตรูจะมากมาย เขากลับยิ้มเยือกเย็นเสมอ เพราะในใจเขาเชื่อว่า ผู้ใดมีธรรมในใจ ย่อมไม่ต้องกลัวผู้มีอำนาจในมือ ศึกแรกในชีวิต เมื่อราชสำนักอ่อนแอ ขุนศึกทั่วแผ่นดินเริ่มตั้งตัว โจโฉรวมพลต่อต้านทรราช ตั๋งโต๊ะ ผู้ยึดครองเมืองหลวง เสียงม้าเหล็กสะเทือนหุบเขา กลิ่นควันไฟปกคลุมท้องฟ้า แต่ในสงครามครั้งนั้น เขาต้องล่าถอย เพราะขุนศึกร่วมพันธมิตรต่างคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตน ไม่ใช่เพื่อแผ่นดิน โจโฉถอนทัพแต่ไม่สิ้นหวัง เขาเพียงกล่าวเบาๆ ว่า ข้าจะกลับมาไม่ใช่เพื่อล้างแค้นใคร แต่เพื่อชำระความชั่วให้สิ้นจากโลกนี้ คืนเพลิงแห่งความผิดพลาด เมื่อหนีศึกกลับ โจโฉได้พักในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง ชาวบ้านใจดีเชิญเข้าพัก จัดอาหารให้ แต่ในยามค่ำเสียงคุยในครัวทำให้เขาเข้าใจผิด คิดว่าพวกนั้นจะจับส่งศัตรู จึงสั่งลูกน้องบุกฆ่าเผาบ้าน รุ่งเช้าเขาพบเพียงร่างของคนบริสุทธิ์ ดวงตาของหญิงชราและเด็กน้อยยังเปิดอยู่ในเถ้าถ่าน โจโฉคุกเข่ากลางเปลวเพลิง น้ำตาไหลอาบแก้ม เอ่ยเพียงคำเดียวว่า ข้าได้กลายเป็นปีศาจของยุคแล้ว จากคืนนั้นเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เยือกเย็นเด็ดขาด แต่ยังมีเศษเสี้ยวแห่งมนุษย์ซ่อนอยู่ในใจ การก่อร่างแห่งอำนาจ โจโฉเริ่มรวบรวมผู้ภักดี สร้างกองทัพขึ้นที่แคว้นเหยียน เขาไม่เน้นจำนวน แต่เน้นระเบียบวินัย ทุกคนต้องซื่อสัตย์ มีเป้าหมายเดียว ฟื้นฟูความสงบของแผ่นดิน ไม่นานกองทัพโจโฉก็แข็งแกร่ง เสียงกลองศึกดังก้องทั่วที่ราบภาคเหนือ เขาประกาศคำปฏิญาณต่อหน้าทหารว่า เราจะไม่เป็นโจร ไม่เป็นกบฏ เราจะเป็นผู้รักษาแผ่นดินให้กลับมาสงบอีกครั้ง การเผชิญหน้ากับยูนเสียว ยูนเสียว ขุนศึกผู้มั่งคั่ง มีกำลังทัพมากกว่าโจโฉหลายเท่า ทั้งสองเผชิญหน้ากันที่กัวต๋อ ศึกนั้นโจโฉใช้กลศึกเผาคลังเสบียงของศัตรู ขวานทัพยูนเสียวแตกกระเจิง ชัยชนะครั้งนั้นทำให้โจโฉยึดภาคเหนือได้ทั้งหมด แต่แทนที่จะฉลอง เขากลับขึ้นหอสูง มองฟ้าเงียบๆ ข้าชนะเพราะปัญญามิใช่เพราะโชค แต่ฟ้าจะให้ข้าไปได้ไกลเพียงใด ยังไม่รู้ ปรัชญาแห่งโจโฉ ในยามสงบ เขามักเขียนบทกลอน ดื่มชาฟังพิณ และกล่าวกับบุตรชายว่า จงใช้สมองแทนดาบ เพราะดาบทำลายศัตรูได้เพียงร่าง แต่ปัญญาทำให้ศัตรูยอมด้วยใจ โจโฉมีด้านที่อ่อนโยน รักศิลปะ ชอบบทกวี หลายครั้งเขาแต่งกลอนถึงความว่างเปล่าของอำนาจ โลกนี้ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งมียิ่งสูญ คนที่เข้าใจจึงหัวเราะได้ท่ามกลางพายุ ศึกผาแดง จุดหักเหของมังกร เมื่อแผ่นดินใต้รวมกำลังกับเล่าปี่ ศึกใหญ่จึงเกิดขึ้นที่ผาแดง โจโฉนำทัพเรือนับแสน แต่ไฟแห่งกลยุทธ์ของจีวายี่เผาไหม้จนกลายเป็นทะเลเพลิง เสียงระเบิดของเรือไม้ดังสะท้านทั้งแม่น้ำฉางเจียง มังกรผู้ยิ่งใหญ่ต้องถอยทัพกลางควันไฟ ท่ามกลางความพ่ายแพ้ เขากลับหัวเราะเบาๆ ครั้งนี้ข้าแพ้เพราะฟ้าลิขิต แต่ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ ฟ้ายังต้องฟังข้า ปีแห่งความสงบและปัญญา หลังศึกผาแดง โจโฉกลับมาสร้างเมืองลั่วหยางขึ้นใหม่ ตั้งโรงเรียน เขียนตำรากลศึก สั่งสอนแม่ทัพรุ่นใหม่ให้รู้จักใช้ใจมากกว่าดาบ เขารักบุตรสาว บ่อยครั้งจะนั่งฟังเธอเล่นพิณ และยิ้มอย่างคนธรรมดา ทหารคนหนึ่งเคยพูดว่า ท่านโจโฉแม้จะเป็นมังกรในสงคราม แต่ในยามสงบท่านคือพ่อผู้เงียบงาม ค่ำคืนสุดท้าย ในปีสุดท้ายของชีวิต โจโฉป่วยหนัก แต่ยังคงสั่งการด้วยจิตที่แจ่มชัด เขามองพระจันทร์จากหน้าต่างห้อง เสียงลมเหนือพัดผ่านประตูไม้เบาๆ เขายิ้มแล้วกล่าวกับคนสนิทว่า อย่าร้องไห้ ข้าเพียงจะพักสายตา มังกรที่โบยบินมานาน สมควรได้หลับเสียที เขาหลับตาลง พร้อมเสียงขลุ่ยโบราณที่บรรเลงอยู่ข้างนอกค่าย ลมหายใจสุดท้ายของโจโฉเบาเหมือนสายลมฤดูใบไม้ร่วง ปัจฉิมบทแห่งมังกร หลังจากนั้นผู้คนมากมายทั้งรักและชังเขา บางคนว่าโจโฉโหดร้าย บางคนว่าฉลาดเหนือคน แต่ประวัติศาสตร์กลับจดจำเขาในนาม ผู้ชี้ชะตาแห่งแผ่นดิน และว่ากันว่าทุกคราเมื่อสายลมเหนือพัดผ่านทุ่งหญ้า หากเงี่ยหูฟังให้ดี จะได้ยินเสียงหนึ่งกระซิบเบาๆว่า อย่ากลัวความโดดเดี่ยว เพราะมังกรเกิดมาเพื่อบินอยู่บนฟ้าเพียงลำพัง ขอให้ค่ำคืนนี้คุณหลับสบาย ภายใต้แสงจันทร์เดียวกับที่มังกรเคยเฝ้ามอง เรื่องราวของโจโฉจบลงอย่างสงบ แต่ตำนานของเขาจะคงอยู่ชั่วกาลนาน